หาเจ้าหน้าที่ไม่เจอ ลองเข้าไปดูก่อนกันนะมั้ง หน่วยพิทักษ์ ห้วยแม่ดี
ถึงแล้วครับ
ถึงไหนอ่ะ
นี่เขาเรียกอะไรห้วยห้วยห้วยอะไรนะ ห้วยแม่ดีครับ
หน่วยพิทักษ์
จังหวัดอุทัยธานี
ห้วยแม่ดี
ครับผม
อำเภอบ้านไร่อุทัยธานี
ที่นี่ห้วยไม่ดีผมจะหาแม่พันธุ์ดีๆกลับบ้านไป
เออ บอกตรงว่าครั้งนี้เข้าป่าของจริงครับ ป่าของจริงเลยเที่ยวนี้ เดี๋ยว พูดตรงๆนะผมไม่มีอะไรไปฝากหรอกครับอาจจะเป็นอาจจะมีไข้ป่า
โอ้โหปากปาก
หรือว่า ไข้ป่าหรือหมาป่าอยู่ในป่า
ขอจบคลิปนี้ก่อน
ที่สองของทริป
เราก็ได้เริ่มถ่ายแล้ว
เสียงดังไหม
วันที่สองของทริป
เช้าวันที่
เออ เออสถานที่อะอะไรไม่ดีนะ
ห้วยไม่ดี
เออห้วยแม่ดีนะครับตอนนี้คือ เราก็อยู่ที่เขตพันรักษาสัตว์ป่า เนาะห้วยแม่ดี เช้า อากาศพอได้เลยครับ
ฝนไม่ตกมีหมอกลงนิดหน่อย เมื่อเช้านี้
อากาศแจ่มใส น่าขับรถนอนอยู่บ้าน
อืม
เดี๋ยวให้ดูลานกางเต็นท์โดยรอบครับ หมุนร้อยหกสิบองศาหรือสามร้อยหกสิบวะ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบองศา
ไปเดินดูรอยตีน
นี่ไปดูตรงเนี้ย
นี่เหรอ
อืมเมื่อวานไป
ตรงนู้นหมอกลงเมื่อเช้า
เนี่ยเขาบอก
ตรงนี้ก็ลงเมื่อเช้าแต่ลงไม่หนามาก
เขาบอกให้ไปดูไปดูตรงบ่อน้ำนะ รอยตีน เห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่
มื้อเช้าครับมื้อเช้า พี่แสบกับมี กลับแล้วครับ
ขึ้นไม่ได้
บ๊ายบายห้วยแม่ดี เดี๋ยวหน้าเจอกันใหม่ครับ
ผมรอออกหนักผมรอออกหลังโนด